จิตวิทยาครอบงำสมองคนมีอีโก้ให้รักคุณจนวันตาย คนมีอีโก้จะมีลักษณะเด่น คือไม่ชอบให้คุณเถียง คนมีอีโก้ไม่ชอบครับ คือการบอกว่าฉันบอกแล้วครับ เวลาที่เขาทำอะไรผิดแล้วคุณบอกคำนี้ มันเอาชนะคุณตายเลย คนอื่นๆเนี่ยยังทำได้เลย หรือการที่คุณบอกว่าเนี่ยเอาเขาไปเทียบกับคนอื่นครับ ยัดเยียดตัวเองไปในชีวิตของเขาครับ คุณทวงบุญคุณครับ คนมีอีโก้ไม่ชอบครับ ถ้าถูกใจครับ เท่าไหร่เท่ากันครับ แต่มันก็มีหลายเรื่องที่เขาอยากคุยครับ เช่นเรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องที่เขาภูมิใจ เพราะพวกนี้บ้ายอ คุณต้องถามว่าเขาภูมิใจอะไรบ้างครับในชีวิตครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ